ค่ะ ก็ขอสวัสดีนะคะ ท่านผู้ชม แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันพระใหญ่นะคะ แรม 14 ค่ำเดือน 4 นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ วันนี้แอดก็มาตามตัวเลขกับจอมปลวกนะคะ ท่านผู้ชม ขึ้นอยู่ที่สวนยางนะคะ ซึ่งได้ข่าวมาว่างวดที่ผ่านมาก็มีคุณพี่ผู้โชคดีนะคะ มาขอแล้วก็ได้ 3 ตัวตรง 2 ตัวตรงนะคะ วันนี้คุณลุงก็เลยให้แอดมาถ่ายทำคลิปให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมนะคะ เผื่อว่างวดนี้จะเข้าอีกก็เป็นได้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ก่อนที่จะไปพูดคุยกับคุณลุงผู้โชคดีนะคะ แอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ จากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะ ท่านผู้ชม ค่ะ ท่านผู้ชม จอมปลวกนะคะ เดี๋ยวให้คุณพี่เป็นคนทำพิธีนะคะ เพราะว่าคุณพี่เป็นคนเห็นเนาะ คุณพี่กับคุณลุงเนาะ ใครเห็นก่อนเนาะ คุณลุง
อามีให้เคย
โอ้ อ๋อ อ๋อ ตอนแรกมันเป็นยังไงคะ คุณพี่
ตกใจหมดเลย
จะแกแบบปรุแล้วได้ไง แบบปรุปลวกนี่นะ
อ๋อ จะแกแบบปรุ
อันนี้มันเห่าแล้วมันกอดไว้อันนี้
อ๋อ หมาเห่าเนาะ แล้วก็มากอดไว้
เห่าอะกอดอันนี้
อ๋อ จอมปลวกนะคะ ท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ
มาส่องดูไม่เห็นมีอะไร
อ๋อ
เห่าจนใบยกใบไง
เห่า 3 วัน 3 คืน
ครับ
พอมา
จนน่าแปลกใจนะครับ
อ๋อ มาพี่มาทางนี้มา นี่มาทางนี้ มาใกล้ๆ มา
สัมภาษณ์หน่อยค่ะ
มาสัมภาษณ์หน่อยเร็ว จ้า
ทางเกลือโยเปรีย เปรียให้หนูนี่
นี่มาทางนี้ พี่มาทางนี้ เออ คุณพี่ก็เห็นเหมือนกันใช่ไหมคะพี่
ครับ เห็น เห็น
อ๋อ เห็นเหตุการณ์ว่ายังไงเนาะ
หมาเห่า
หมาเห่า
เห่ารุมล้อมกัน เอ๊ะ มันอะไรวะ
อ๋อ
มันเห่าอะไรอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็มาส่องดูกับตาตุ๊
มาส่องดูกับตาตุ๊
ครับ กับเจ้าของที่อยู่กระท่อมข้างๆ นี่นะ
อ๋อ
เขาก็มาเห่า เขาก็บอกว่าไม่มีอะไรนะตามี เขาว่านะ
อ๋อ
เออ มีแต่ปลวกเล็กๆ เขาว่านะ
อ๋อ หมาเห่าจอมปลวกนี่เนาะ
ครับ นี่แหละ โอ้ เห่า อ๋อ ไม่เคยเห็นนะ
นี่นะคะ จอมปลวกนะคะ จอมปลวกให้โชคนะคะ แต่ว่างวดที่ผ่านมาแอดไม่ได้มาถ่ายทำนะคะ เดี๋ยวเรามาไหว้อธิษฐานขอพรกันก่อนนะคะ เนี่ยนะคะ ให้คุณพี่เป็นคนทำพิธีนะคะ
សុំទឹកមិត្តទឹកក
เอ้ย ตายายเจ้าที่เจ้าทาง เอ้ย กระเดลนี่
អើយ បីទូពីទូត្រង់ត្រង់ទៀតវើយនេះ ណែ អើយ ល្បីល្បឺនេះបានមូលធ្វើសានចៅអើយ งวดនេះបើចេះត្រូវនេះបានមកសាងសានចៅអើយនៅល្អ
ก็ត្រូវត្រង់ត្រង់เนาะตา
ត្រង់
ត្រូវទាំងអស់គ្នា ក៏ជួយสมทบทุนគ្នា ទិញផ្ទះឲ្យនៅតាយាយ
ទិញផ្ទះទិញអីមកលើកឲ្យ
នោះហើយ
ឲ្យយាយឲ្យ
เจ้าที่เจ้าทางអីក៏ដែលណោះ ឲ្យรับรู้ ឲ្យត្រូវ
ព្រីដៃវែងស្អីអាណាទីមានស័ក្តិ
ឲ្យត្រង់ត្រង់
នៅទីស្ថាន
ត្រោះហើយណា ទៅមុតនោះ មុតទេនោះ បនដែលមុត
ឲ្យមកសិងស្ថិតនៅនឹងจอมปลวกនេះ ហើយប្រាប់កូនចៅទាំងអស់គ្នា ល្បីល្បឺឮសាដល់ស្ដេចដល់មន្ទី
ចា ល្បីល្បឺឮឈ្មោះបោះសំឡេង
ឈ្មោះបោះសំឡេង
បើថាតាយាយเจ้าที่នៅត្រេះមាន ក៏ឲ្យត្រង់ត្រង់បីតួเด้อตาเด้อ
មើលកូនបងតោញៀតเลยណា ส่งรูปตัวเกียโตปุ๊บ โอ้ย โทรมัวนูไม่ได้เลย
อ๋อ ส่งรูป ก็យ៉ាងណារូប
ឃើញមនុស្សហ่ะ
អូ
ឃើញក្របភ្នែក ឃើញคิ้ว ឃើញមាត់ច្រមុះ
បងតោមិនទៅក្រីតយ៉ាងទេកណោះ
អូ
តែតែមានក្រីតយ៉ាងទេ អូ មិនក្រីតទេតែ
អូ
ចុះទៅក្រីត គឺទេ
ក្រីតនៅនឹង
ចា
គេថាមកស្ដី
អូ
មកមិនចូលឲ្យដល់លេងថាស្ដី
อ๋อ เขามองเห็น เขามองเห็นลูกตาแบบนี้บ่
ឃើញមក ឃើញจุกមកเลย
โอ้ย เป็น
นี่
เป็นจุกใช่ไหมคะ
เนี่ยสิ
โอ้ย ขนลุกจริงๆ ค่ะท่านผู้ชมเนาะ គេពាក់ភុំជុកចេះ เด็กบ่ หรือว่ากุมาร หรือว่าเจ้าที่
ឃើញរូប ឃើញនឹងស្អាតពេក
ឃើញរូបស្រីតូច អូ
ឃើញរូបបងឲ្យសុងទៅវានេះវាមិន
ខ្ញុំគាត់មិនឃើញ ឃើញតនេងថាបានលេខអី អូ ណារូបងวดពីមុនណា
នេះរូបមនុស្សឃើញ
អូ ណា ណា តូច អូ ใช่ ใช่ รูปใบหน้าจริงๆ ด้วยค่ะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ โอ้ย ขนลุกจริงๆ เนี่ยนะคะ
เนาะ เนาะ
ลูก ขออนุญาตนะคะ ลูกหลานขออนุญาตชี้นะคะ ตายายนี่ ไว้ไหน ตรงไหน ตรงนี้ นี่รูปใบหน้านะคะ ท่านผู้ชม อันนี้คืองวดก่อนนะคะ โอ้ย เห็นจริงๆ เลยเนาะคุณป้าเนาะ
เขาឃើញ 732
โอ้ เขาเห็น 732
นี่งวดที่แล้วนะ ឃើញ 732
โอ้ เห็น 732 ก็เข้า 73 เนาะ เข้า 37 73 นะคะ ท่านผู้ชม งวดก่อนเนาะ
แน่ ឃើញ
อุ้ย แน่ ยายดำชัดจริงๆ เลยเนาะ
โต๊ะน่ะคือឃើញ 8
873 เลย
นี่นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ เขาเห็นรูปใบหน้านะคะ ชัดจริงๆ จากจอมปลวกแห่งนี้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ โอ้ย ใบหน้าจริงๆ ค่ะ งวดที่แล้วเนาะ นี่นะคะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ ท่านผู้ชม สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะคะ นี่นะคะ ชัดจริงๆ ค่ะ งวดก่อนเขาให้โชคเข้าสองตัวนะคะ 73 37 นะคะ แต่ว่าแอดไม่ได้มาถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ เพราะว่าแอดก็เพิ่งรู้ในงวดนี้นะคะ เพราะว่าคุณลุงก็ไม่มีใครบอกเนาะ ก็เลยไม่รู้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ วันนี้ก็ถือว่า เรามีบุญวาสนาพอนะคะ คุณลุงก็ได้ไปบอกแอดให้มาถ่ายทำให้ FC ได้รับชมกันนะคะ เนี่ยนะคะ ชัดจริงๆ ค่ะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวงวดนี้จะให้คุณพี่เป็นคนลูบแป้งเนาะ เดี๋ยวให้พี่ลูบแป้งนะคะ เนี่ยนะคะ ท่านผู้ชม คุณพี่ก็กำลังลูบแป้งจากจอมปลวกเจ้าที่นะคะ น่าจะเป็นเจ้าที่เลยค่ะ ท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าให้โชคมาแล้วงวดหนึ่งนะคะ เห็นแล้วบอกคุณพี่ เห็นอะไรเนาะ
ก็จะเคยก็យកផងឯងថាឲ្យជើងនឹងបាតដៃណរៀន ដេញកណាបាតដៃណក៏យកដើមទម្លាប់ เป้ត្រូវទេ <laughs> เอาต้นพอกผู้ไว้ออกในฝ่ามือ ออกฝ่ามือเลย โดนเลย
ต้นพอกนู่น
โอ้ เมื่อ
យកផងឯងផងគេភុផង
ไหนคุณลุงเขาเห็นคนยืนอยู่ตรงไหนคะคุณลุง ตา อ๋อ เห็นยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
ใส่ชุดสีอะไรคะคุณลุง
สีขาว
สีขาว อ๋อ
ตรงนี้
เป็น
ผู้หญิง
ผู้หญิงใช่ไหมคะ
ใช่ ตรงนี้แหละ
โอ้ เขาออกมาให้เห็นจะๆ เลยเนาะคุณลุงเนาะ
ครับ
แสดงว่าเจ้าที่น่าจะอยู่ตรงจุดนี้เนาะลุงเนาะ
ก็อยู่จุดนี้แหละ
อยู่จุดนี้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าอยู่ๆ ก็หมาเห่า 3 วันติดเนาะ
3 วันติด
3 วันติดนะคะ ท่านผู้ชม พอมาดูก็ไม่เจออะไรนะคะ เจอแต่จอมปลวกลูกนี้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ เนี่ยนะคะ จอมปลวกนะคะ
เอ้ย เด้
คุณลุงก็เคยให้โชคถูกมาแล้วนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าเมื่อเดือนไหนแล้วเนาะ หลายเดือนแล้วนะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่าพักหลังๆ แอดก็ไม่ได้มาทำคลิปของคุณลุงเนาะ ที่คุณลุงฝันเห็นผู้หญิงผมยาวมาบอกตัวเลขเนาะ ช่วงนั้นนะลุง เคยให้บอกถูกนะคะ ท่านผู้ชม เคยบอกถูกนะคะ วันนี้คุณลุงก็เลยชวนแอดมาที่นี่นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวรอให้ตัวเลขขึ้นก่อนนะคะ ค่อยมาส่องกันนะคะ
เยอะ
8 นี่เห็นไหม
ถ้า
เห็นตัวไหนคะ
เนี่ย 2 เออ ใช่ ใช่ 2
28
28 ใช่นั่น
เห็นเป็น 28 สองตัวบอก นี่นะคะ ท่านผู้ชมส่องดูตรงจุดนี้นะคะ คุณพี่ผู้โชคดีก็มองเห็นเป็น 28 นะคะ
โอ้ แต่พวกดู ข้างหน้าเป็น 5 เฉยเลยเนี่ย เห็นไหม
อ๋อ
หน้า 5 เอ้ย หน้า 2 เนี่ย เลข 5 ไหมเนี่ย
มันต้อง
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
เออ นั่นแหละ 5 เนี่ย นี่ ตัวนี้ 5 เนาะ
528 บอก
528 เนาะ
อ๋อ
นี่ 528 นี่
ตรงจุดนี้มองเห็นเป็น
ชัดเลยนี่ มองตรงนี้ชัดเลย
528 นะคะท่านผู้ชมนะ เออ ใช่ เลข 8 เห็นแล้วเนาะ
แต่ที่ชัดสุดๆ นี่พ่อดูตรงนี้นี่ 52 นี่ชัดสุดแล้วนะ
ชัดแล้วนะ
เออ
528 เนาะ ถ้าสามตัวเนาะ
มองตรงนี้สองนี่ชัดนี่ นี่
อ๋อ ในกล้องชัดใช่ไหมคะ
ชัดสอง
เห็นแล้วบอก
โอ้ย ควันเข้าตา
เออ เอาละ ไอ้เสีย
221 หรืออะไรเนี่ย ข้างล่างนะ
อ๋อ เนี่ยนะคะ ท่านผู้ชมก็ส่องไปด้วยกันนะคะ ว่าใครจะมองเห็นเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะ เพราะว่าการส่องการมองจะเห็นไม่เหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชม ขึ้นอยู่กับบุญและก็ดวงของแต่ละท่านนะคะ โอ้ย ควันเข้าตา แสงจูพเนตาเอาใหญ่เลย เนี่ยนะคะ อาจจะส่องเลขธูปเสี่ยงทายให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นธูปเสี่ยงทายนะคะ 895 นะคะ เพราะว่าเอาธูปเสี่ยงทายมาจุดด้วยนะคะท่านผู้ชม 895 นะคะ ตัดเล่นได้มี 89 98 95 59 แล้วก็ 85 58 นะคะ จากธูปเสี่ยงทายนะคะ ตายายเจ้าที่ให้นะคะ เดี๋ยวแอดจะส่งมาทางนี้อีกนะคะ ขออนุญาตนะคะ ตา ขอชัดๆ นะคะ เนี่ยนะคะ ท่านผู้ชม ตัวเลขนะคะ ขึ้นจากจอมปลวกนะคะ คุณพี่ผู้โชคดีเห็นตัวไหนอีกคะ อาชี้บอก FC หน่อยเด้อ จึงออกพระคิลา
มันชี้ชัดสุดแล้วนี่ สองตัวนี้
อ๋อ สองตัวนี้คือตัวไหนคะ เห็นตัวไหนคะ
7 กับ 2
7 กับ 2 เนาะ นี่นะคะ ท่านผู้ชม คุณพี่ผู้โชคดีก็มองเห็นเป็น 7 กับ 2 นะคะ เพราะว่างวดก่อนก็ได้ 73 เนาะ
ครับ
ถูกลอตเตอรี่กี่ใบคะ
<laughs> ใบเดียว
ใบเดียวเนาะ อ๋อ แล้วก็ถูกใต้ดินอีกเนาะ
ไม่ได้ซื้อ
อ๋อ ใต้ดินไม่ได้ซื้อ อ๋อ แต่ก็ยังโชคดีที่ถูก 73 นะคะ สองตัวล่างนะคะ งวดนี้ก็มองเห็นเป็น 72 นะคะ ชัดจริงๆ นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ เราก็ต้องตามผู้โชคดีนะคะ เพราะว่าผู้โชคดีก็จะมองเห็นตัวเลขที่มีโชคนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ลองพิจารณาดูนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่ ขอบคุณค่ะ ไหนคะ
เลข 1 ใช่ไหมนี่
อ๋อ 1 เนาะ
เลข 6 ใช่ไหมนี่
โอ้ จะ 6 ตัวใหญ่เลยเนาะ
6 ตัวใหญ่ 1 ก็ตัวใหญ่นี่
อ๋อ
เมื่อถ้าคนถ้ามองอย่างนี้ ถ้ามองข้างบนอีกก็ 17 เหมือนกันแหละนี่
อ๋อ ตัวนี้เลข โอ้ย ใช่ 1 โอ้ย 17 เนาะ
ใช่ 17 16
17 กับ 16 เนาะ
ไอ้คนเคยใช่
ค่ะ ค่ะ คุณพี่ผู้โชคดีก็มองเห็นเป็น 17 กับ 16 นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าคุณพี่ก็เป็นคนทำพิธีขอในวันนี้นะคะ ชัดไหมคะพี่ ชัดเนาะ
ชัดเลยนี่ เคยปะเนี่ย ตอนนั้นไม่มี
15 16 เนาะ
บอกกวนตัว <laughs> กวนมัวไปอย่างจะนักเพลง กวนตัวใหม่ยังไง 36 นี่ โอเค นี่แบตัวอย่าง นี่แบจะเป็น 3 เลย ถ้าตั้งอย่างนี้เป็น 1 สามมิติตัวนี้
สามมิติบ่ ยายให้สามมิติบ่
เนาะ ไปเจ๊งเจ๊มนั่งเนี่ย ถ้าหันอย่างนี้ไปอีกอย่างหนึ่ง
จ้ะ
อันนี้เป็นเลข 3 มาอย่างนี้เป็นเลข 1
ถ่ายไม่ขึ้นเลย ถ่ายไม่ขึ้นเลย แต่มองเห็น
528 นะ 528
เห็นแค่นี้แหละ
52 มันชัด
เห็น 16 กับ 17 หรือไม่ก็ 36 เนาะ
แค่นั้นแหละ ที่เห็นนี่
คุณพี่เห็นสามคู่สามชุดเนาะ
ไหน แต่ข้างหน้าน่าจะเป็น 3 ไอ้ตรงกลางเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้แล้ว
8
นี่แหละ
8
เห็นไหม
8
8 แล้วมันจุดสองจุดข้างบนข้างล่าง
บ่าวอย่าง 42 กันนะของตื่น
เออ นี่แหละ
เลข 4 เนาะ อ่ะ ธมเลยนะ
387
นี่แหละ ตัวนี้ก็ปิงนะ
จ้านะ ธม
อันนั้นก็
ไปเจอเลยนี่ มันเรียงเนี่ย หัวเท่ากันนะ
742
ปะเนี่ยเนาะเลยนี่
อันนี้คือเลขจากฝ่ามือเนาะพี่เนาะ
เนาะ อ้าว
คือลูกแป้งนะคะ ลูกแป้งคุณพี่ก็อธิษฐานบอกตายายให้ตัวเลขขึ้นจากฝ่ามือนะคะ
เสมอគ្នាเลยนะ ក្បាលតបួកนะ
เสมอគ្នាเลขนะ
เหมือนหรือไม่ เหมือนอย่างเลขทะเบียน อย่างเลข อย่างกับทะเบียนรถนะ อย่างทะเบียนรถมอไซค์นะ เมื่อหัวท้ายล่างบนน่ะ
387 ข้างล่างก็ 47
อ๋อ
47 42 น่ะ
47
เนี่ย ตัวนี้จะ វាจะใบตัวเลยนะ เนี่ย
คุณลุงบอกว่า 387 กับ 47 นะคะ
แต่ไอ้คนนี้น่าจะ 3 ให้ไอ้ข้างมุกนี่ แต่ตัวนี้น่ะเป็น
8
ทำไม
แต่เนี่ยนะ บอกคนอากลาท่อมมาเนี่ยค่ะ 743 742 เลย
เลข แล้ว
แต่มัวอันนี้เตี้ย มัวอันนี้ อันนี้น่าจะเป็น 4 ถ้าไม่เป็น 4 ก็จะเป็น 1 เป็น 17
ถ้ามอง ใช่ไหม 4 เป็นตัวใหญ่ๆ
ตัวนี้ แต่
ตัวใหญ่ๆ เลย
ไม่ ถ้ามอง 4 เป็นตัวใหญ่นะ
ใช่ไหม ตัวนี้นะเท่ากันเป๊ะ ใช่
เป็นแบบนี้
ตรงนั้นเป็น 4 เนาะ
ใช่
ไหม
โอ้ โทรศัพท์เอง
มันจะเป็นเหมือนกับตรงนั้นพอดีเลย
ส่องยังไม่ได้
เป็น 52 เลยนะ
แต่เลขធំเอง เลขนะធំ
បាត់ដៃគ្នាបងម៉េចនេះ
មើល
ទេម៉េច โอ้ นี่ត្រយ เออ นี่แหละ
ยายនោះให้វា มันยังถ่ายขึ้นค่อย
ใช่ อันนี้จะเป็น
อันนี้ก็เป็น 4 ก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบนี้
อ่ะ ลังตัวยอดធំเลยนะ เลขធំ
ข้างเรือเตียน
ធំลัง
ไอ้ข้างบนอีกเนาะ มันปันเนี่ยเนาะ เนาะดำ
จ้า เลขធំลัง
เนี่ย ข้างเรือนี่มันก็เรียงเลยนะ เนี่ย ตัวนี้มันก็เรียงมาสามตัว ตัวนี้มันก็เรียงมาสามตัว
เอาติดเคยยังนะจ๊ะ
พวกเกิดท้ายน้องกวนเนี่ย บางกวนอันนี้เป็น 367 ถ้ามองตัวนี้ก็เป็น 417 นะ ข้างกรอมนะ ก็มันได้อยู่กับ
គេគន់អាលេខតូចណា តែ
แต่ไม่ អាគន់ធំนะ
42 นะ 7 គន់ធំណា វាលេខ 4
อันนี้นะว่าเลขធំទាំងអស់
อ๋อ นี่เลขធំ
ខាងលើក៏លេខ 7 ខាងក្រោមលេខ 4 ខាងនេះទៀតក៏លេខ 7 ក៏បាន លេខ 2 ក៏បានណា
42
เนาะ ชัดมากเลยเนาะ ถ้าเรายืนแบบนี้นะ
742
ชัดเลย
นะ จะบ้าเอง
742
ก้อยเตี้ยน จะก้อยเตี้ยนว่ะ បង แต่វាดับ นะคะ
นะคะ ให้ท่านผู้ชมส่องไปด้วยกันนะคะ
ធំ
លេខធំឡើង បងយកលេខតូច តែភ្ញៀវណាំបាក់យកតូច យកធំเลยนะ
យកធំ
យកធំហេគាត់ថាឃើញ អូយ ធំឡើងเนาะ តាเนาะ
ធំ យកលេខ
4 លេខ 7 លេខ 2 លេខ 3 អីនោះណា ច្បាស់ឡើង
เรียงเลยนะ
จ้า វារៀងเลย
តួណាប៉ិន តួណាប៉ិន លេខណាប៉ិនគ្នា เหมือนกับทะเบียนรถมอไซค์นะ
อ๋อ ตัวเลขเรียงกันเลย
747 ก็បាន 742 ក៏បាន យាយ มันវាថៃមិនឃើញ វា
747 หรือไม่ก็ 742 นะคะ ยิ่งดูก็ยิ่งเห็นหลายตัวเนาะ
แต่มันหลายตัวแม่นปะไหน ที่แกนี่นะ
คุณพี่บอก FC ชัดๆ หน่อยค่ะ เห็นตัวไหนคะ
ไอ้ยับ อันเนี้ยปรับนี่ เองก็กวนแนวใส่กวน
ไม่ ก็ให้เจ้าของ เจ้าของบอกเนาะ
តា ហើយលេខ បងឃើញលេខអី បងក៏
ឃើញលេខណាយើងក៏
បង ខាងលើក៏ 367
367 เนาะ
ใช่ ก็กวนจ้อยนี่ กวน
ข้างบนเห็นเป็น 367 นะคะ แล้วก็ข้างล่างเห็นตัวไหนคะ
417
ข้างล่าง 417 เนาะ
น่ะ
367 กับ 417 นะคะ อันนี้ก็ขึ้นจากฝ่ามือนะคะ เพราะว่าคุณพี่เป็นคนขอโชคกับเจ้าที่นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ งวดก่อนก็ได้ 73 นะคะ
นี่ฝ่ามือเด้อ ปราโอย
อันนี้เลขฝ่ามือเนาะ ฝ่ามือให้โชค ฝ่ามือให้โชคเนาะ
ฝ่ามือให้โชค
ถูกไหมคะคุณพี่
ถูก
ถูกเนาะ
มีอะไรขาย ขายซื้อให้หมดเลย
คุณพี่บอกว่าถูกอีกนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ
คนมือน่ะ
ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะ
ตามใจ
ก็ได้กวนขึ้นไอ้ก็เคยนี่
จ้ะ
เห็นไหม
367 กับ 417 เนาะ
ใช่ ค่ะ นี่กวนไอ้กวนคืนได้นี่
ให้ FC พิจารณาดูนะคะ ชอบก็จัด ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะ เพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ถ้าเจ้าที่จะให้นะคะ ก็ต้องใช่แน่ๆ นะคะ ถ้าท่านให้โชคนะคะ แอดเชื่อว่างวดนี้จะเข้าอีกนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ
นี่ 47 เนี่ย